สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HYPERGENCY นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็ วันนี้ทางเกมก็ได้มีการอัปเดต collabo ใหม่เข้ามานะครับ ก็คือเรื่อง Mob Psycho หนึ่งร้อย นะครับผม วันนี้ผมก็จะเข้ามาเปิดกาชาเล็กๆน้อยๆนะครับใน อ่า ไอ ดี หลักนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมี ไอ ดี อื่นๆด้วยนะครับ ที่จะเปิด แต่ว่าเราจะเปิดแบบไม่เพิ่มโอกาสเลยนะครับ ก็ได้ก็ดีใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคฮะ สำหรับ ไอ ดี นี้เหมือนจะมีตั๋วอยู่ ห้าหก ใบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะมีประมาณหกใบหรือเปล่า หรือห้าใบ ห้าใบ ห้าใบ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะมีห้าใบ ก็ ก็น่าจะ <laughs> ลุ้นแค่ห้าใบนะ แต่ แต่ในความเป็นจริงคือยังไม่ได้เคลียร์ part ด้วยนะฮะ เดี๋ยวความเป็นจริงยังไม่ได้เคลียร์ part ด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า เคลียร์ part ก่อนแล้วกันทุกคน ขออนุญาตเคลียร์ part ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะตัดคลิปมารวมๆกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต เคลียร์ part ไปเลยแล้วกันนะทุกคน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกาชากันนะ ก็ส่วนตัวมองในรอบ collabo รอบนี้ก็ มีความน่าสนใจก็มีแค่ชิเออุนะครับ ก็อยากได้ตรงที่มี skill เพิ่ม อ่า ระยะทักษะนะครับผม แล้วก็ความสามารถ hyper ก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าความสามารถ hyper คือสุ่ม รีชีพ Ranger ฝั่งตรงข้ามโดยไม่จำกัดสายเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะติดดีหรือเปล่านะครับ แต่จากข้อมูลที่ไปดูมาก็เหมือนจะติด โอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cooldown สามวินะ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองไปรอลุ้นกันดีกว่าว่า เราจะเปิดได้มาหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเบื้องต้นที่ดูดูมานะครับ เหมือน Ranger จะไม่ได้ติด cri เหมือนของทางพวกเลมเอมิเลียนะฮะ Ranger ไม่ไม่สามารถมี buff ติด cri เหมือนพวกเลมเอมิเลียหรือว่าไออาเบโดนะฮะ สำหรับ collabo รอบนี้เนาะ แต่ด้วย skill ก็ดูดีอยู่นะครับ ก็น่าจะ น่าจะมีโอกาสติด meta อยู่นะตัวนี้ แต่ว่า มันก็ต้องทดสอบใช้งานจริงก่อนนะ แต่ส่วนตัวคือชอบตรงที่ตัวของทางม็อบหรือว่าของพระเอกของเราเนี่ยครับ อ่า ยืนจุดสี่ร้อยสี่สิบด้วยนะ ถือว่ายืนไกลนะ ถือเป็นระยะ skill ที่โอเคเลยนะครับไม่ใช่ระยะ skill สิพูดผิดระยะยืนที่โอเคเลยนะครับ เอ้าลืมไป <laughs> ลืมอ่านเขาให้เคลียร์ด่านสองของม็อบไซโคนะ ก็เป็นรอบนี้ก็ตัว พี ร้อยน่าทำนะ น่ารักนะ <laughs> ดูเท่ดีนะสำหรับ อ่า ตัว พี ร้อยรอบนี้นะพี่ผมจำชื่อไม่ได้ฮะ ทุกคน จำชื่อ ของอุเบะอุอุอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ <laughs> จำชื่อเขาไม่ได้เฉยเลย มาฮะ เดี๋ยวเหมือนจะ นี่ก็ทีม บี ร้อยก็โอเคนะเนี่ยชื่อชื่อเอกุโบเอกุโบจำผิดเมื่อกี้ ก็โอเคนะครับก็ไปเก็บกันได้นะครับเดี๋ยวเรายังเหลือเคลียร์อีกนิดหน่อยฮะทุกคน เข้าเกมมาคือแบบเพิ่งเข้าเลยนะไอดีหลัก เพิ่งเข้าเกมไอดีหลักเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มีให้สุ่มเดี๋ยวน่าจะ น่าจะมีประมาณสิบเอ็ดตัวเนาะ น่าจะมีประมาณสิบเอ็ดตัวก็ ก็น่าจะสุ่มสิบเอ็ดตัวเลยละกันหรือว่าอาจจะไปซื้อใน ในอ่ากิว สักสี่ใบแล้วกันทุกคนอาจจะไปซื้อในกิวสักสี่ใบ <laughs> โอ้โหอันนี้คือเราตั้ง ทีมป้องกันแบบโยนโยนนะทุกคนนะโดนถล่มตีแบบยับมาก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหคลิปไปจะสี่นาทีละ <laughs> ยังไม่ได้เปิดกาชาให้ทุกคนดูเลยแต่ว่าเราก็ งบน้อยนะก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าก็หวังว่าคงจะได้นะแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ทุกคนรอเพิ่มโอกาสดีกว่านะครับถ้าใครอยากได้นะฮะ โอเคครับเราก็ ตี พี วี จบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ยังเหลืออีก quest หนึ่งหรือเปล่าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเหลืออีก quest หนึ่ง อ๋อเหลืออีกสอง quest <laughs> จำผิด สรุปจำผิดนะฮะนึกว่าจำไม่ผิดเมื่อกี้นี่เดี๋ยวตัวนี้ก็น่าจะทำเป็นทีมพีร้อยด้วยนะ ผมก็น่าจะเก็บเป็นทีมพีร้อยด้วยนะครับทุกคนสำหรับทางอิกุบุนะ โอเคครับแล้วก็เหลือ quest ผสมอุปกรณ์หนึ่ง quest นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาอีกหกใบนะครับสำหรับตั๋วกาชา อันนี้อัพโยนโยนไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับเราก็ ทำภารกิจของวันนี้สำเร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาฟาร์มแล้วกันนะแต่ว่าวันนี้เราขอเข้ามาเปิดกาชาก่อนนะครับ ก็ อ่าไม่รู้ว่าดอกเดทมันจะแบบยังไงเลยนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะซื้อไป โอ้เราซื้อไม่ได้อะซื้อไปสองใบเบล <laughs> มีสิบเอ็ดใบนะก็เปิดสิบเอ็ดใบแล้วกันนะฮะทุกคนก็ขอให้เป็นทาง ชิลแล้วกันนะครับที่เราอยากได้นะเนี่ยโดย skill พวกนี้ก็ส่วนทางของอาจารย์ เรกินก็อาจจะ ไม่ได้โหดอะไรมากฮะแต่ก็ยังดีที่มี ออกปฏิบัติการรอบสังหารเหมือนกันนะครับสำหรับอาจารย์เรกินนะฮะใครชอบก็เปิดได้นะครับนี่มาดูที่จบกันนิดหน่อยนะครับถ้าเป็นชิ เอโอแปดดาวธรรมดาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันตราก็ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็ขอให้ทุกคนเปิดกันได้นะฮะ เราก็จะใช้สูตรที่เราชอบเปิดได้นะครับก็คือกดครั้งที่ห้านะฮะได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะถ้าได้ก็คือดีใจนะพอเลยแล้วก็เราก็จะปั้นขึ้นมาเล่นนะครับสำหรับชิเอโอนะ ก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากครับ เอา <laughs> ได้ได้อาจารย์เลกินเฉยเลยเอาแล้วไง <laughs> ตัวที่เราไม่อยากได้ ก็โอเคครับไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเราได้ตัวที่เราเออไม่ใช่ก็ถือว่าได้กู้เทพอยู่นะ ก็ถือว่ายังได้กู้เทพอยู่ก็น่าจะปั้นแม็กขึ้นมาเล่นเลย โอเคนะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอม็อบด้วยได้ไหม โอ้โหไม่ได้ฮะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าโอเคนะเรายังได้ อ่าอาจารย์เรกินมานะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มความสามารถใหม่นะฮะ เดี๋ยวไว้มาเล่นละกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะสิบใบของเราก็ถือว่าได้ลุ้น โอเคสำหรับ ไอ ดี หลักก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน ไอ ดี สองนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็มาอยู่กันต่อ ไอ ดี สองของเรานะครับผม ไอ ดี สองของเราก็น่าจะมีตั๋วกาชาอยู่ประมาณยี่สิบห้าใบเราก็จะลุ้น กัน ห้ารอบนะฮะก็ขอเป็นทางชิเอโอะเหมือนเดิมนะได้ตัวเดียวก็พอเลยนะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็ไปครับรอบแรกนะก็ไม่ต้องใช้ทรงใช้สูตรอะไรนะแล้วก็ เปิดไปเลยละกันฮะทุกคน ไปครับมาแล้วครับจังหวะนี้เราจะได้หรือเปล่านะมาดูนะครับเจ็ด ไอ ดี ของเรานะเอาละให้ฮะไม่มดน้อยโคนี่มาแบว ไปครับยกเลือหนึ่งยกเลือสองยกเลือสาม ยกเลือสี่แล้วก็ครั้งที่ห้าครับไปกันเลยครับทุกคน โอเคฮะมาดูกันนะว่าเจ็ด ไอ ดี ของเราจะมี ไอ ดี ไหนบ้างที่ได้นะฮะก็ ไอ ดี หลักเราได้เป็นทางอาจารย์เลกินไปเลยนะฮะแต่ใจก็อยากได้ชิเอโอะมากกว่านะฮะโอเคครับไม่ได้นะครับ เราก็ สู้ต่อไปครับผม มาดูนะฮะว่าจะได้หรือเปล่านะรอบที่สามนะครับ ก็ขอเป็นทางชิเอโอะนะหลักๆก็ขอทางเป็นทางพระเอกโอ้ได้อลิสบินแต่เหมือนจะมีแล้วหรือเปล่าดีนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็น Ranger ที่โอเคอยู่นะก็ถือว่าดีอยู่ ก็ใช้เล่นได้นะฮะสำหรับอลิสบินนะ มาฮะครั้งที่สี่ของเรานะขอเป็นทางเชี่ยวได้ไหม บึ๊บ ฮิเมะอะรอบสุดท้ายเนาะ รอบสุดท้ายก็ขอทางเชี่ยวแล้วกันนะฮะ แสดงเจตจำนงก่อนนะกดไปที่ลูกของเชี่ยวนะฮะ แล้วก็ครั้งที่ห้าเดี๋ยวรอบนี้เราจะกดครั้งที่เจ็ดแล้วกันนะทุกคนไปเลยฮะ เชี่ยวเชี่ยวมาได้มุยขอเชี่ยว <laughs> จะไม่ได้เลยจริงๆหรอฮะนี่ เจ็ด ไอ ดี ของเราจะได้หรือเปล่าฮะนี่ก็เป็น ไอ ดี ที่สองแล้วนะฮะ บึ๊บ เอาแล้วไง <laughs> โอเคครับทุกคน ไอ ดี สองก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอใน ไอ ดี สามอีกนะครับ โอเคครับทุกคนก็มาอยู่กันต่อใน ไอ ดี สามของเรานะครับ ไอ ดี สามก็น่าจะมีประมาณสิบห้าตัวนะครับก็มาลุ้นกันนะฮะทุกคนสำหรับ ไอ ดี สามก็อยากได้มากๆนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมี Ranger ดีสักเท่าไหร่นะฮะ ไอ ดี สามนะก็มีแค่อาเบโดตัวเดียวเนาะที่ดูดีเนาะตอนนี้ ก็ขอให้ได้เชี่ยวหน่อยละกันฮะทุกคนเอาแล้วไงไม่ได้ฮะทุกคน ก็ขอเป็น collabo ตัวใหม่สักตัวก็ยังดีนะฮะก็ ขอให้ได้ละกันแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็คงต้องสู้ต่อไปฮะก็เป็นกำลังใจให้สายฟรีทุกคนเลยนะครับ เอาแล้วไง <laughs> ห้าใบสุดท้ายครับสำหรับ ไอ ดี สามของเรานะครับ มาลุ้นกันนะว่าจะได้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าเราก็ ทำเต็มที่ละ โอเคครับทุกคนก็เกลือมากๆนะฮะ ไอ ดี สาม ไอ ดี สองก็ไม่ได้เลยฮะ ไปดู ไอ ดี ต่อไปแล้วกันครับทุกคนว่าจะได้หรือเปล่าเนาะก็สำหรับ ไอ ดี สามก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน ไอ ดี สี่นะฮะโอเคครับทุกคนก็มาอยู่กันต่อที่ ไอ ดี สี่ของเรานะครับก็ อ่า ไอ ดี สี่ของเราก็น่าจะมีตั๋วอยู่ประมาณสิบกว่าใบนะครับก็นี่ก็มีอยู่แค่สิบสองใบเองนะครับเราก็มาลุ้นกันนะฮะได้ก็ดีใจฮะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หวังว่าจะได้นะฮะ โอเคนะครับเราก็กดเลยแล้วกันฮะทุกคน คือจะเปิดทั้งหมดเจ็ด ไอ ดี เลยนะครับ แต่ก็เปิดเท่าที่มีนะฮะเปิดเท่าที่มี มีตั๋วเท่าไหร่ก็เปิดแค่นั้นครับผม เอาแล้วไงสาวคีย์บอร์ดโคนี่นะครับไปฮะตัวสุดท้ายก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อใน ไอ ดี ห้านะฮะ <coughs> มาดูกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะใครที่เปิดก็ขอให้เกลือนะฮะแล้วก็ เนี่ยนะ <laughs> ไม่ใช่ขอให้เกลือสิขอให้ไม่เกลือพูดผิดนะฮะทุกคนขอโทษด้วยก็ใครที่ เปิดก็ขอให้ไม่เกลือนะฮะแล้วก็ อันนี้คือทางผมก็เปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะนะก็แนะนำว่าให้เปิดช่วงเพิ่มโอกาสก็ได้นะครับสี่ทุ่มคืนนี้นะ ก็สำหรับ ไอ ดี สี่ก็ประมาณนี้นะครับไปเจอใน ไอ ดี ห้าครับผมทุกคน
โอเคครับทุกคนก็มาอยู่กันต่อใน ไอ ดี ห้า ของเรานะครับตอนนี้ก็ ไอ ดี ห้า ก็มีตั๋วอยู่น่าจะประมาณยี่สิบใบนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันอีก ไอ ดี นึงนะครับก็ รอบแรกเราไม่ต้องใช้สูตรอะไรแล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เปิดไปเลยแล้วกันครับ มาครับ ขอแค่เชี่ยวตัวเดียวเราก็ พอเลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะ ไปครับปุ๊บ ได้เชเชอร์มูนนะ <laughs> ไปครับใช้สูตรเดิมของเราดีกว่าสามสี่ครั้งที่ห้าไปครับผม ขอขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะครับทุกคน เอาละครับกับพี่ตามาแล้วจังหวะนี้จะได้หรือเปล่า ปุ๊บ เซิร์ฟเฟอร์บราวน์นะฮะก็ไม่เป็นไรครับก็เปิดกันต่อฮะ เหลืออีกสองครั้งนะครับสำหรับ ไอ ดี ห้านะครับแล้วก็น่าจะเป็น น่าจะหลังจากหลังจากเปิดกาชาเสร็จก็น่าจะ ดองละ ไอ ดี นี้ก็น่าจะแบบรอ ดองเอา comeback เลยละกันฮะทุกคนคิดว่านะ โอ้โหไม่น่ามาแล้วมั้ง <laughs> Play the gacha one time นะฮะทุกคนไปกันเลยฮะ รอบสุดท้ายสำหรับ ไอ ดี ห้า บู ชิเอลได้เป็นลีอานะครับโอเคครับทุกคนก็ สำหรับที่ห้าก็น่าจะประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็มีอ่า สี่ร้อยแปดสิบสอง รูบี้กับยี่สิบกับตัวยี่สิบใบนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็วันนี้ก็จะมาเปิดหาทางชิเออุนะครับผมนั่นก็คือหรือว่าป้าเอกของเรานั่นเองนะซึ่งเป็นอ่า Ranger ที่น่าจะดูดีที่สุดในรอบนี้นะครับแล้วก็ มีความน่าสนใจตรงที่ skill hyper เป็นออกปฏิบัติการลอบสังหารนะครับก็จะเป็น skill ที่ปล่อยตัวแล้วก็ ปล่อยตัวออกมาแล้วก็จะสุ่ม อ่าลอบสังหารฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ทำให้อยากได้ในตัวของชิเอโอนะครับก็คือ skill สองเลยนะฮะหรือว่า skill นี้นะครับก็จะมีการสร้างโล่แล้วก็ buff เลือดแล้วก็มีอ่า เพิ่มระยะ skill นะครับหรือว่าถ้าแปลทำแต่ก็คือเพิ่ม ระยะการใช้ทักษะอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะก็วันนี้เราก็จะลองมาสุ่มกันดูนะครับโดยที่ไม่มีเพิ่มโอกาสเนาะ ก็หวังว่าจะได้มานะฮะก็ไปกันเลยครับ ห้าตัวแรกครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าได้ก็ดีนะขอให้ได้ในตัวเลยก็ดีเหมือนกันนะ ก็ขอแค่ชี้ตัวเดียวนะฮะก็พอใจฮะแต่ถ้าไม่ได้ก็ ใส่สุดครับแล้วครับเกลือแล้วครับรอบแรกรอบต่อไปครับ รอบต่อไปเราจะได้หรือเปล่าครับทุกคนมาลุ้นกันครับ เอาแล้วไงฮะจังหวะนี้ <laughs> มาครับเปิดไปรอบที่สองขอชิวได้ไหมอือหือโหนี่นะถ้าเป็นไม่ได้ก็แนะนำให้ทุกคนรอเพิ่มโอกาสดีกว่านะครับไอดีผมก็ มาเปิดเล่นๆนะไม่มีอะไรทำเนาะก็ มาเปิดเล่นๆ ตอบที่สาม ปุ๊ โห เลปเตอร์อีกแบลฮะทุกคนเอาแล้วไง ไปครับ รอบที่สี่นะยี่สิบใบของเราจะได้หรือเปล่า มาลุ้นกันครับเอาแล้วไงจังหวะดี บุ๊บ เกลือฮะทุกคนโอเคครับไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะรีตู้กาชาหนึ่งรอบนะ สามร้อยบีไปครับสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าไปครับ ชีโอชีเอโอตัวเดียว ก็ดีใจแล้วนะฮะ มาไหม ไอชสเลตเชลซีรีฮะ มาเชลแอทริสไซมอน โอ้ โอ้เกินปุยเกินไป โอ้โห เกลือมากฮะทุกคนโอเคฮะไม่เป็นไรฮะ ก็ไปสุ่มกอบเล่นละกันนะ บุ๊บ บุ๊บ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 โอเคฮะทุกคนนะ ก็เกลือแบบเต็มระบบเลยก็ วันนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไรฮะ เต็มที่แล้ว ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน โอเคครับทุกคนก็มาต่อกันที่ ไอ ดี เจ็ดของเรานะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองเลเวลสองคู่เทพเอเลนกับรีวายนะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี ที่ อ่าที่ผ่านมาตั้งแต่รอบเอเลนกับรีวายก็ไม่ค่อยได้เปิดเป็น ได้คู่ไม่ใช่ไม่ค่อยสิ เปิดไม่ค่อยได้คู่เทพ โคลาโบที่ผ่านมาหรือไม่ก็แสงมืดที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็มีเปิดได้มาแค่ออร่านะครับเนี่ย ล่าสุด สำหรับโคลาโบอูโหลดนะครับ แล้วก็แสงมืดเดือนที่แล้ว ไม่ใช่เดือนที่แล้วสิเดือนนี้แต่ว่าเป็นที่ผ่านมาคือเราเปิดไม่ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ไอดีนี้ก็มีประมาณสิบเอ็ดใบนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเราก็จะมาลองลุ้นนะครับ เราก็มาใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรที่เราชอบเปิดได้ก็คือกดครั้งที่ห้านะฮะก็ ขอแค่อาจารย์ ไม่มาแต่ให้เป็นเชี่ยวก็ดีใจละ <laughs> แต่ได้ตัวไหนก็ดีใจละฮะ ขอให้ได้ไว้ก่อนฮะทุกคนมีไว้ก่อนอุ่นใจไว้ก่อนนะ นั่นไงฮะทุกคนนะ <laughs> นิวเยียโคนี่มาแล้วไง ไม่เป็นไรครับทุกคน ไปต่อครับผม ครั้งที่ห้าครับ ก็ขอให้เป็นทาง ตัวไปของเรานะฮะ เชโอมาให้หน่อยได้มุ้ย <laughs> จะได้หล่อเท่นะ ยืนคู่กับเอลินรีวายในดีนี้ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ถ้าได้ก็ดีใจ โอเคครับ ได้เป็น Apple Card Dennis นะครับ ก็ไอดีเจ็ดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูสำหรับการเปิดกาชาของ ช่อง HYPERGENCY กันด้วยนะครับ ใครที่จะไปเปิดกาชาก็ขอให้เปิดได้ไม่เกินนะครับ ขอให้ได้ตามที่ต้องการนะฮะ หรือว่าใครที่ไม่มั่นใจก็รอเพิ่มโอกาสสี่ทุ่มคืนนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตู้แย่นะฮะที่มา แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อ่ะพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้กันด้วยนะครับ ทุกคน ก็ วันนี้ก็ ทางช่อง HYPERGENCY หรือว่าผมเองก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคน